ครับนะก็ คือ CCI มันสามารถรันได้หลากหลายค่านะครับนะผมเรียนให้ทราบคือว่ามันไม่ได้มีแค่ค่าเดียวนะที่ 100 เนี่ยจะสามารถทำกำไรได้นะครับนะ ผมเน้นย้ำเสมอครับขอให้ราคามันมาถึงเส้น DC นะฮะนะเส้น DC ก็ทุกคนก็ตั้งเพียงแค่ว่า มัน support ใช่ไหมฮะถ้าเห็นแบบนี้ก็คือ กราฟเนี่ย เราเห็น support ใช่ไหมครับก็ขอให้มาถ้ามันต่ำกว่า support เส้นตรงนี้เกิดก็ ตั้งไว้ก่อนนะฮะนะ รอดูว่า1เส้น DC มันลงมาเห็นไหมครับนะดูขอโทษนะกราฟมันลงมาถึงเส้น DC นะนะ ก็ DC ผมเคยบอกว่ามันแบ่งฝักฝ่ายไว้คือเนี่ย buy นะครับ buy และนี่คือ sell นะฮะนะ ค่ามันได้หมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตามแต่ขอให้มัน อยู่ฝั่งของเส้น DC กันนะ เราพูดถึงแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้าน เส้น DC เส้น CCI เนี่ย ค่าแนวรับแนวต้านก็จะมี0นะครับนะ0 50 100 150 200 250 300มันจะแบ่งเป็นช่วงช่วง50 50นะ อย่างกรณีนี้66ที่ผมให้ก็คือ1มันผ่าน50มาเรียบร้อยนะครับนะ ผมให้ยกตัวอย่างครับนะไปเดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ดูครับนะ โดยประมาณนะโดยประมาณนะครับนะ ใครที่จะต้องการแบบโอเคไปเลยก็คือให้ ปรับ เป็น50ก็ได้เพราะกำลัง100มันมากกว่า66อยู่แล้วนะครับนะให้ดูนะครับนะ แท่งนี้นะฮะแท่งนี้ฮะนะ เส้นมัดปุ๊บบางทีมันอาจจะอยู่ประมาณนี้นะฮะอยู่ประมาณนี้พอจังหวะมันแตะปุ๊บเนี่ยฮะแตะปุ๊บเนี่ยโอเคมันจะทำงานทันทีเพราะว่ามันมี overlay ขึ้นมาก่อนอยู่เรียบร้อยนะ มันก็จะเข้าออเดอร์ทันทีนะครับจะเข้าออเดอร์ทันทีนะครับ ลักษณะนี้ก็คือมันก็จะเข้าตรงใกล้ราคาเปิดที่สุดนะครับนะ ใกล้ราคาเปิดที่สุดอันนี้หนึ่งนะ ปุ๊บ ดูนะครับ เอาขึ้นถึงตรงนี้นะครับแล้วกราฟมันไม่ถึงข้างบนใช่ไหมฮะมันไม่ได้ถึงข้างบนนะครับนะ มันก็จะ rejection ลงมาบางครั้งมันอาจจะไปแตะนะครับแต่ว่า สัญญาณมันไม่ได้ถึงครับ ถ้าถามว่าจะให้กรองได้ไหมมันกรองได้แต่ว่าไอตัวอรุณอ่ะมันจะแตะ100เมื่อไหร่นะนี่นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ก็เทลงมานะครับ จนถ้ามาถึงเส้น DC ฮะคนก็ตั้งกระดิ่งไว้นะก็เปิดไปเลยเพราะกลัวมันจะลงมาฮะ1 2 3 4 5 6 7 นาทีด้วยนะฮะเห็นไหมครับนะครับ ใครที่อยากจะให้มันทำ TP ให้ไวเพราะว่าเส้น50เวลามันทะลุมามันก็ถึง66อยู่ดีฮะใครอยากจะให้แบบว่า ให้มันไวนะให้มันชัวร์นะอย่างเงี้ย ก็ปรับไปที่50ก็ได้หมดครับนะค่านะครับ เห็นไหมฮะ ค่าเวลาเส้นกำลังมันคือ 100ไงฮะ100 แล้วเส้นตรงนี้มันน้อยกว่า 100 อยู่แล้วครับนะ มันสามารถทะลุผ่านได้ แต่ถ้าเราไปใช้ค่าจำพวก 20 14อ่ะซึ่งมันน้อยกว่า 50 ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้เป็นตำแหน่งนี้นะ มันอาจจะสับเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ว่าความแตกต่างมันต่างยังไงนะสมมติตอนนี้ผมจะปรับให้ 14 มาถึง 50 แล้วกันนะ66 50 ยังไงได้หมดนะได้หมดดูนะฮะนะ 50 ตัวนี้ 50 14 นะฮะนะแล้วระยะเห็นไหมครับ จังหวะนี้เวลามันแตะนะมันจะทำงานนะฮะนะ มันจะบอกว่า sell แต่สุดท้ายกราฟมันขึ้นเห็นไหมครับ มันจะต่างกันคือแบบนี้ฮะ อย่างนี้เหมือนกันครับ มันบอกว่า sell นะเห็นไหมครับ ถ้าบอกว่า sell ถ้ามี overlay มันก็จะทำงานทันทีฮะ ฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญคือค่าไอ้เส้น 14 มันจะอ่อนมันกระดิกขึ้นลงกระดิกขึ้นลงมันจะก็แย่แย่ก็ทำงานทันทีนะ แต่ถ้าเส้นเป็นค่าที่ 100 นะครับนะ มันจะแข็งนะครับ ค่ามันแข็งเขาเรียกว่าค่ามันแข็งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลามันข้ามมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ มันมี overlay นะ overlay สุดท้ายก็จะ rejection นะค่ามันอ่อนนะครับ การที่เราใช้ค่าที่มันแข็งนะฮะมันก็ระยะมันก็จะต่างกันเห็นไหมความจริงมันอยู่ ถ้าถามว่าเปรียบเทียบตอนนี้มันเป็นฝั่งของคำว่า buy ให้ดูภาพด้านบนนะครับเนี่ยโมเมนตัมมาอยู่ฝั่ง buy แล้วเราใช้ค่า 14 ซึ่งเขาบอกโมเมนตัมเป็นในเรื่องของคำว่า sell นะดูนะครับ สุดท้ายมันก็ rejection ขึ้นไปดีดนะฮะอย่างเงี้ยแตะจะทำงานทันทีนะครับ แค่แตะปุ๊บจะทำงานบอกว่า sell นะฮะก็ดีดขึ้นไปเห็นไหมครับ แบบนี้ครับ ฉะนั้นถามว่าทำไมถึงต้องมาปรับใช้ค่าที่มันแข็งนะแข็งครับ ใครที่อยากจะปรับโอเค ให้ความชัดเจนเพื่อให้ระดับของ CCI เนี่ยมันแข็งก็จะปรับในช่วงของตำแหน่งที่บอกว่าอย่างที่ผมบอกก็ได้ฮะอย่างนี้นะเห็นไหมปุ๊บอันนี้กราฟขาดนะฮะดูดีๆมัน gap ครับขอโทษ มัน gap นะฮะเวลาเปิดอันนี้มันช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ดูนะฮะใครไม่เห็นฮะคู่ EUR เนี่ยมัน gap เยอะเนี่ยผมเปิดให้ดูละเห็นไหมราคาปิดนะครับ แต่ราคาเปิดเสร็จกระโดดไปอยู่ข้างบนเนี่ยนี่คือการ gap ครับ gap เนี่ยเราจะแพ้ก็คือประมาณอย่างนี้นะถ้าตรงนี้มันมี overlay แล้วก็แพ้เรียบร้อยนะน่าจะมีนะนี่ครับคืออาการ gap หลายคนไม่เคยรู้จัก gap นะคู่เงินบาทไทยเนี่ยเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมแบบนี้ฮะราคาปิดใช่ไหมฮะ <laughs> ซึ่งของเราบอกว่าปุ๊บ sell เห็นไหมแล้ว overlay มันออกนะบางครั้งมันออกเห็นไหมนะดูนะครับคู่ EUR เนี่ยนะ คู่ค่าเงินบาทนะสำคัญนะครับ เห็นไหม ปุ๊บให้เห็นครับ ราคาปิดแต่ราคาเปิดเสือกดันอยู่ข้างบนนุ่นเห็นไหมนี่คือ gap นะ อันนี้ก็ gap เหมือนกันแต่ถ้ามัน gap แบบนี้เราได้นะถ้ามัน gap แบบนี้เราได้เห็นไหมครับราคาปิดแต่ราคาเปิดนั้นอยู่ข้างล่างแบบนี้เราสวยหรูนะแต่ถ้ามัน gap แบบนี้เราแพ้นะครับเราแพ้ <laughs> ฉะนั้น มันอยู่ที่กราฟนะครับ คู่ค่าเงินบาทนะครับย้ำนะครับคู่ค่าเงินบาทนี่ gap เยอะมากนะ ถ้าใครไม่เคยเทรดนี่จะไม่รู้นะครับ บางครั้งตรงนี้ sell และอีกแท่งก็เป็น sell แบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> แปลกเพราะความจริงมันต้อง sell แบบนี้บางครั้งก็ คู่ขนานกันเลย นะฮะ ผมจะเห็นเรื่องของอาการ gap เห็นไหมฮะนี่คือ gap นะฮะ เห็นไหม buy นะครับ เนี่ยตรงตำแหน่งแล้วนะตรงตำแหน่ง buy นะฮะดูคู่ EUR นะครับ <laughs> มันมี overlay นะครับเพราะว่าสัญญาณมัน over ไงแต่มัน gap นะฮะให้ดูนะครับเนี่ยนี่คือ gap อาการ gap นะ อันนี้ขอโทษครับอันนี้ไม่ใช่ gap นะฮะ ขอโทษที อันนี้คือกราฟขาดเห็นไหมดูเล่ห์เหลี่ยมของ IQ นะครับนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของ IQ ใครที่เทรดเทคนิคอ่ะคือพูดตามตรงตายหาหมดนะ13:04 13:10หายไป6นาทีนะครับ อันนี้ให้เห็นภาพนะฮะ ฉะนั้นการปล่อยกราฟขอให้ปล่อยตรงบริเวณเส้น DC นะเส้น DC ปุ๊บใช่ไหม ลงมาถึงปุ๊บปล่อยทันทีเลยเพราะว่าตรงนี้มันบางครั้งกรอบของมันเป็นกรอบ BB ฮะ BB อยู่ประมาณนี้นะ BB นะครับ ก็ปล่อยลงมาประมาณนี้ครับเส้นนะครับขอให้มันถึง เส้นนี้ปุ๊บก็ปล่อยเลยนะครับนะปล่อยเลยนะครับ แต่บางครั้งเห็นไหมครับคือที่ผมบอกว่าทำไมต้อง66เพราะ50มันใกล้บางครั้งกราฟมันไปแหย่มันสวิงลงมานะ ใครจะใช้60ก็ได้ใครจะใช้50ก็ได้นะครับมันได้หมดนะครับนะเพราะว่าจังหวะมัน เป็นจังหวะที่ว่า มันพร้อมอยู่แล้วล่ะนะแต่การที่ว่า1กรัมที่หลุด50ก็คือหลุดแล้วหลุดเลยใครจะปรับมา60ก็ได้มีเหมือนกันหมดแล้วครับทุกอย่างมันเพราะจังหวะกราฟเวลามันพุ่งมันพุ่งไปเลย สมมติแท่งนี้ไหมนะแท่งนี้แตะปุ๊บเนี่ยแต่ไม่ทำงานนะฮะ แตะปุ๊บความจริงทำงานละ ทำงานเรียบร้อยนะครับนะแต่ว่ายังไม่ออกออเดอร์เพราะว่าต้องรอ overlay นะครับต้องรอ overlay เห็นไหมฮะก็ ความชัดเจนมันมีหมดนะคะนะครับไม่ใช่ไม่มีนะขอไม่แค่ให้ทุกคนแบบปล่อยสัญญาณให้มันตรงนะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยก็ตั้งให้มันสูงกว่าเส้น DC นิดนึงนะ ปิ้งขึ้นมาก็ปล่อยบอร์ดทันทีนะครับนะ ขอมันดังขึ้นมาก็ปล่อยบอร์ดทันทีนะฮะนะ ตั้งกระดิ่งตรงบริเวณเส้น DC นะฮะนะ นะฮะความชัดเจนนะระวังนะครับคู่ EURTHB ฮะนะเรื่องของคำว่า gap มันเยอะนะ เยอะมาก gap เห็นไหม นะครับก็ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะได้นะครับนะฉะนั้นแล้วคู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าค่าบอทหนึ่งตัวเนี่ยรันได้หลายคู่แบบนี้นะแบบผมเนี่ยฮะ รันได้หลายคู่และหลายค่านะครับนั่นก็จะออกมาตาแบบนี้นะ แบบนี้ครับ